จ้าพ่อก็แม่พ่อนี่แหละจ้า แม่พ่อสิขุดปลูกมะพร้าวก่อนนะจ้า นี่แหละลูกซื้อมาฝากมาเคอรี่มาจ้ะ พ่อสิขุดหลุมปลูกมะพร้าวสักก่อน ปลูกเล่นๆไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งก่อนเด้อจ้า อันเพิ่นว่าน้ำมะพร้าวนะบำรุงท่านชายค่ะ อีสันละสิปลูกไว้ให้ พ่อบ้านกินล่องเบิงเด้อค่ะ ทั้งเทือมันได้ผลจ้า ไอ้พ่อนก็สิปลูกไว้นี่ล่ะ เห็นพ่อบ้านเพิ่นยังบ่ตายปากะ สิได้กินล่องเบิงจ้า มันสิได้ผลอีหลีบ่ พ่อนสิขุดปลูกซะก่อนจ้า เฮ็ดเล่นไปเนาะเฮาผู้เฒ่า อยู่บ้านก็เฮ็ดเล่นไปนี่แหละของเบาๆนี่แหละ เอาขี้งัวมาห้อยแม่พ่อนกับผสมกันก่อนจ้า ผสมให้มันเข้ากันก่อนเด้อจ้า ผสมกันแล้วเลยเด้อจ้า อันเพิ่นเว้าแล้ว จังมาเฮ็ดน้ำหลังเพิ่นมันสิได้ผลบ่ยาบำรุงท่านชายนี่ แต่พ่อใหญ่ก็เจ็ดสิบห้าปีแล้วแหละจ้ะ คือสิเบิดละมั้งปานนี่นะ เด้อจ้า เพื่อสิได้กินมะพร้าวจ้ะจักย่ามใดเด้อจ้า นี่มันคือเขามาง่ายโพดวะ โอ้มันคือออกไปโพดวะ มันออกไปโพดมันเข้าไปโพดเนาะ เด้อจ้าตอนเอาลงนะ อย่าให้มันถ่วมหลังมันเด้อจ้าให้เพิ่นได้รับแสงแดดจังหน่อยจ้า เด้อจ้า มันก็กบประมาณนี้แหละจ้า แต่เฮาขุดหลุมเลิกหกสิบเซนพุ่นละ เอาหลังมันปาไว้จังสี่เด้อจ้า จังหน่อยมาติดตามผลงานของแม่พรเด้อจ้ะ สิทายให้เบิ่งบัดเพิ่นตั้งตัว อย่าลืมเด้อจ้าติดตามชมแม่พรเด้อจ้า คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละปลูกมะพร้าวให้เบิ่งจ้า อย่าลืมกดติดตามแม่พรเด้อค่ะขอบคุณค่ะ